คนรักสามารถชี้ชะตาชีวิตของคุณได้หลายด้านนะคะ ทั้งด้านความรัก ความสัมพันธ์ ด้านการเงิน การงานนะคะ คนรักสามารถที่จะ ชี้ชีวิตชะตาชีวิตคุณได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คู่ครองที่คุณเลือก ถ้าคุณเลือกคู่ครองดี ก็จะทำให้คุณมีความสุข คู่ครองที่ดีสามารถที่จะมอบความรักความอบอุ่น ความไว้วางใจ ความปลอดภัยให้คุณมีความเจริญเติบโต ในชีวิต คุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณมีค่า มีความหมาย มีการเติบโตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปด้วยกัน ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง ก็คือขึ้นอยู่กับคนรักที่คุณเลือก บางคนเข้ามาในชีวิตแค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ไป บางคนก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอด ถ้าคุณเลือกคนรักได้ดี ทำให้คุณมีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้น มีความเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตรุ่งเรือง เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณกลับมาพัฒนาตัวเราเองให้เลอค่ามากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็สามารถที่จะเจอคนรักที่เพิ่มที่คู่ควรกับคุณ อย่างที่คุณปฏิบัติกับตัวคุณเอง เพราะว่าคนรักเป็นการสะท้อนถึงการปฏิบัติตัวของคุณ ขอให้เพื่อนๆเจอคนรักที่ มีความสุข ทำให้คุณมีความเจริญเติบโต ในทุกๆด้าน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดอกเตอร์ดาร์ลิ้ง ปิ๊งรักใหม่วัยห้าสิบ รักทุกคนนะคะ